สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องโหราพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็จะมีด้วยกันหลายช่วงเวลา มีเช้ามีบ่ายนะครับ มีดึกนะครับ เป็นช่วงเวลาของสามรัฐ แล้วก็จะเป็นของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์นะครับ ส่วนทางด้านเอเชียก็จะมีฮานอยนะครับ ฮานอยทั้งสามตัวนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เราก็จะมาดู ดาวเด่นของหุ้นในช่วงเช้ากันก่อนนะครับ เด่นช่วงเช้าก็จะมีห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขหก และหมายเลขแปดนะครับ ห้าตัวเลขนี้ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปผสมกันได้นะครับ ส่วนตัวเดียวตัวเด่นที่จะให้ใช้ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลขสาม ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมาเป็นช่วงเวลาบ่าย ช่วงเวลาบ่ายก็จะใช้ตั้งแต่ไทยบ่ายไปจนถึง อินเดียอียิปต์นะครับ สิงคโปร์ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลข ก็มีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก และหมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปจับคู่กันได้นะครับ ในช่วงเวลาของหุ้นบ่าย ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงเวลานี้นะครับ นำไปวิ่งไปรูดก็จะเป็นดาวพฤหัสหมายเลขห้านะครับ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ ต่อมาก็จะเป็น อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับ หรือสามรัฐในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะมีห้าหมายเลขนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้นะครับ ไปจับคู่ไปผสมกันได้นะครับ ตามที่ท่านเห็นสมควร ส่วนตัวเดียวตัวเด่นที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้ก็จะเป็นดาวราหูหมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดหรือไปจับคู่กันได้นะครับ ต่อมาเป็นช่วง สหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าดาวโจนส์ในเวลา สี่นาฬิกานะครับ ก็จะมีห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด และหมายเลขเก้านะครับ ท่านสามารถ นำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปจับคู่กันได้นะครับ ในช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สี่นาฬิกานะครับ ส่วนตัวเดียวนะครับ ที่จะเด่นที่จะให้ใช้ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นดาวศุกร์หมายเลขหกนะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมาก็จะมาทางด้านเอเชีย เอเชียก็จะมีฮานอยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษก็จะมีห้าหมายเลข มีหมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขหก และหมายเลขเจ็ดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปผสมไปจับคู่กันได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดนะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมาเป็นช่วงเวลาของฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านสามารถ นำทั้งห้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ดนะครับ ห้าตัวเลขนี้นำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของฮานอยปกตินะครับ ตัวเดียวที่จะให้ใช้วิ่งรูดในช่วงนี้ ก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลขสามนะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็จะมีห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด แล้วก็หมายเลขเก้านะครับ ทั้งห้าตัวเลขนี้ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปผสมกันนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงเวลาของฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น ก็จะเป็นดาวศุกร์นะครับ หมายเลขหก ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะหาดาวเด่น ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลานะครับ สามารถโทรมาติดต่อเรียนกับเรียนได้นะครับ ที่ทางสถาบันตักศิลาโหรา เป็นวิชาโหราหาหุ้นนะครับ ก็เป็นทั้งออนไลน์นะครับ มีทั้งออนไลน์เป็นห้องปิดนะครับ แล้วก็ เรียนส่วนตัวนะครับ ที่สถาบัน ก็โทรมาได้นะครับ ที่สถาบันตักศิลาโหรา แต่ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะครับ ส่วน แล้วก็ทางสถาบันตักศิลาโหราก็เป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาทางด้านโหราศาสตร์นะครับ หลายแขนง ท่านสามารถโทรมาติดต่อได้นะครับก็จะเป็น อย่างเช่นวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับปูพื้นฐานให้ท่านรู้นะครับ แล้วก็จะเป็นภาคพยากรณ์นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกการให้ฤกษ์ต่างๆ วิชาอินทภาพบัตรจันทร์นะครับ ดวงวิชัยสงคราม เจ็ดตัวเก้าฐาน เจ็ดตัวสี่ฐานนะครับ แล้วก็จะมี ทางด้านพิธีกรรม ก็จะเป็นพวก การไหว้ครูต่างๆ การขึ้นบ้านใหม่นะครับ การยกศาลพระภูมิ การตั้งเสาเอกนะครับ ท่านสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ